งานชมสวนเพียรเป็นงานนิทรรศการที่นำเสนอผลงานความภาคเพียรของนักเรียนที่มีมาตลอดภาคเรียนที่ผ่านมาครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ชุมชนของเราอบอุ่นไปด้วยผู้ปกครอง แขกผู้มีเกียรติ และเหล่ากัลยาณมิตรที่พร้อมใจเดินทางกันมาแสดงมุทิตาจิตต่อผู้มีอุปการะคุณ และชื่นชมนิทรรศการความเพียรของนักเรียน ในภาคในภาคเรียนนี้มีการจัดนิทรรศการของแต่ละกลุ่มสาระวิชาครับ และได้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากทุกกลุ่มสาระวิชา ที่ผสมผสานทั้งวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิตครับ มานำเสนอในรูปแบบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแฟ้มสะสมผลงาน เวิร์กช็อป และการแสดงต่างๆ ที่นักเรียนตั้งใจฝึกซ้อมกันมาอย่างเต็มที่ พร้อมที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชื่นชมผลงานทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับ
สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด สิบเก้า ทำให้ในภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือในภาคเรียนที่ผ่านมานั้น ทางโรงเรียนต้องงดการจัดงานชมสวนเพียร เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ครับ จนถึงตอนนี้ได้มีการผ่อนปรนมาหลายหลายระดับ ทำให้ในภาคเรียนนี้สามารถจัดงานชมสวนเพียรได้ ภายใต้มาตรการการควบคุมโรค โดยขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองและกัลยาณมิตรที่มาร่วมงานทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมืออยู่เสมอ ใช้กระติกน้ำกล่องข้าวของตนเอง เพื่อลดการสร้างขยะตามหลักสูตรบูรณาการซับเหงื่อโลกด้วยนะครับ
ขออนุญาตแจ้งกำหนดการเบื้องต้นค่ะ เจ็ดโมงครึ่ง ลงทะเบียน แปดนาฬิกาห้าสิบนาที ผู้อำนวยการกล่าวเปิดงาน เก้านาฬิกา พิธีขอขมาพระอาจารย์ชยสาโร และการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระอาจารย์ชยสาโร เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที ชมนิทรรศการรอบเช้า สิบเอ็ดนาฬิกา รับประทานอาหารกลางวัน สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที ชมนิทรรศการรอบบ่าย สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที ชมการแสดงจากนักเรียนณโรงยิมเนเซียมเปิด สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที เก็บซุ้มนิทรรศการและพื้นที่ส่วนกลาง สิบห้านาฬิกา ประชุมผู้ปกครองรายชั้นค่ะ
Allow me to inform you about the schedule of today. At seven thirty a m, registration at the counter. eight fifty a m, the principal gives an opening speech. nine a m, requesting forgiveness from Phra Ajahn and Dhamma teachings from Phra Ajahn. nine thirty-five a m, morning exhibition. At eleven, lunch break. twelve thirty p m, midday exhibition. one forty p m, performance by students at the outdoor gym. two twenty p m, exhibition cleanup. And finally at three, parent meets in class.
ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าในแต่ละซุ้มในแต่ละนิทรรศการที่น้อง ๆ นักเรียนช่วยกันจัดเตรียมขึ้นในวันนี้เนี่ยจะว่าจะมีไฮไลท์หรือมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจให้พวกเราได้ชื่นชมกันตลอดทั้งวันนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญตัวแทนนักเรียนในแต่ละกลุ่มสาระมาร่วมโปรโมทประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่าง ๆ ในนิทรรศการของตนเองเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนนักเรียนหน่อยครับ เชิญยืนเลยครับยืน
โอเคครับ ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อตอติครับ อยู่ชั้นม สาม ครับ มาจากเรือนศิลป์ครับ
ผมภูเก็ตมหนึ่งครับ มาจากเรียนศิลป์เหมือนกันครับ
ปันปันมสองมาจากเรือนโล่งกว่างค่ะ
เอ่อไม้มหกมาจากอาคารมุ่งวิชา
จูโน่มห้ามาจากเรียนดนตรีครับ
ค่ะ ชื่ออนนาอยู่มสี่ค่ะ มาจากศาลาปัญญาประทีปค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขอให้แต่ละคนบอกหน่อยนะครับว่ามาจากซุ้มในกลุ่มสาระอะไรนะครับ แล้วก็ในซุ้มของตัวเองเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทีละคนเลยนะครับ
ก็ผมเคนนะครับ มาจากซุ้มเอ่อพละครับ ก็จะเป็นตัวแทนของสุขศึกษากับพละศึกษาครับ ก็ผมแน่ใจว่าซุ้มของพวกเรานี่ก็ไม่ไม่ธรรมดาแน่ๆครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีแค่เรื่องการเรียนรู้หรือว่าแบบเป็นอะไรที่วิชาการอย่างเดียวครับ เราจะมีของสุขศึกษาจะมีการประเมินเพศของเราครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง แอล จี บี ที คิว ครับ จะเป็นสิ่งที่สนุกสนานมากๆระหว่างผู้ปกครองกับเด็กครับ ก็จะเฮฮาของพวกเรานะครับ แล้วก็สำหรับพละศึกษาก็ไม่แพ้กันนะครับ สนุกมากๆแน่นอน เพราะว่าเราจะได้มีการสอบสมรรถภาพ แล้วก็ได้ออกแรงออกกำลังกายกันด้วยครับ เราจะได้มีการยืนแบบปิดตาขาเดียว แล้วก็ดูว่าใครจะได้อยู่นานสุดหรืออะไรประมาณนะครับ การยืดเหยียดต่างๆครับ พวกเราแน่ใจว่าเราสนุกมากแน่ครับ แล้วก็คุ้มค่าที่จะมาแน่ครับ
ขายเก่งมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสู้ไม่ได้เลยก็ของเรือนศิลป์นะครับ เราก็จะมีนิทรรศการเป็นเอ่อโชว์งานสรุปแล้วก็งานระหว่างเทอมของนักเรียนหลาย ๆ ชั้นนะครับ แล้วก็เอ่อเรือนศิลป์เรามีเวิร์กช็อปด้วยนะครับ เป็นผ้ามัดย้อมครับ ชื่อฐานว่า อะไรอะไร
เออมัดย้อมครับผ่าน
มัดย้อม ย้อมจากสีธรรมชาติ
ก็ของผมอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ จากซุ้มกอการงานอาชีพนะครับ ก็นิทรรศการก็จะมีมหนึ่งเป็น สมุดสเก็ตบุ๊กตอน home-based learning แล้วก็ สรุปสมุดสรุป กลุ่มตอนปลูกกรุงเปลี่ยนนะครับ ตอนเปิดนิทรรศเอ้ยเปิดภัตตาคารมสองก็จะมีงานไม้โชว์นะครับ แล้วก็มสามจะมีสมุดคู่ สมุด คู่มืองานเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เวิร์กช็อปมหนึ่ง Colorful Spring Roll นะครับมสองให้ผู้ปกครองทำงานไม้แต่ละชิ้นนะครับ เป็นงานเล็กมสาม ทำสีน้ำจากธรรมชาติแล้วก็สบู่จากธรรมชาตินะครับ
น่าสนใจมากๆเลยครับ ก็ถ้าคนไหนสนใจในเรื่องการกอทนะครับ การงานอาชีพก็น่าสนใจมากมีความรู้จากหลาย ๆ มอที่มารวมกันให้เราเรียนรู้ได้ในวันเดียวครับ น่าสนใจมากเลยครับผม
ก็ซุ้มต่อไปเป็นซุ้มภาษาไทยนะคะมาจากเรือนร่มกว่างก็ จะมีเวิร์กช็อปหลักๆประมาณสามอย่างนะครับก็ของมสองก็คือ ก็คือในใบที่ผู้ผู้ปกครองจะได้ไป ชื่อมันจะชื่อว่าอะไรนะคะคุณพี่ขอให้เปลี่ยนเป็นปันกันวันละคำนะคะเพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็ ถัดเออซุ้มนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสะกดคำยากค่ะแล้วก็อันต่อไปเป็น ฮาหรือว่าจากของพี่มสามค่ะจะเป็นการให้ผู้ปกครองมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ค่ะแล้วก็ ของมห้าเอ้ยของมหกเป็น ลอกสูตรค่ะ ส่วน แปลว่าเป็นภาษาลูแปลว่าสอบค่ะก็จะมีกิจกรรมน่าสนุกให้ผู้ปกครองติดตามค่ะแล้วก็ ส่วนใน การจัดแสดงนิทรรศการแล้วก็ผลงานค่ะก็จะมีของทุกชั้นเลยครับแล้วแต่ชั้นว่าอย่างเช่นของม สี่ก็จะเป็นเรื่องของพอดแคสต์แล้วก็การทำวารสารโรงเรียนค่ะ
ดูข้อมูลเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยเคลมมาขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วค่ะ ใครสนใจภาษาไทยก็เชิญที่ดวงเรือนด้วงกว่างได้เลยนะคะ
ครับก็สำหรับอาคารมุ่งวิชานะครับจะประกอบไปด้วยสี่วิชาหลักครับก็คือพละศึกษาสุขศึกษา วิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์ครับในส่วนของ อาคารมุ่งวิชานะครับจะประกอบด้วยนิทรรศการแล้วก็เวิร์กช็อปครับ โดยที่พละศึกษาครับจะเป็นเวิร์กช็อป ทดสอบสมรรถภาพเหมือนที่น้องเคนได้บอกไปครับแล้วก็ส่วนของสุขศึกษากับพละศึกษาเนี่ยจะใช้นิทรรศการร่วมกันครับก็คือทางห้องคอม ทางด้านของวิชาวิทยาศาสตร์ครับจะประกอบไปด้วยสามวิชาครับก็คือเคมีฟิสิกส์ชีวะครับโดยที่ สามวิชาย่อยนี้นะครับ ก็มีเวิร์กช็อปที่น่าสนใจแตกต่างกันไปครับ จะยังไม่บอกแล้วกันนะครับว่าคืออะไรก็ไปรอรับชมกันได้ครับ ส่วนทางด้านคณิตศาสตร์ก็จะมีบอร์ดเกมในช่วงเช้า แล้วก็เป็นเวิร์กช็อปของน้องๆมต้นจากเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนในช่วงบ่ายครับ ประมาณนี้ครับ